จะปังหรือพัง โกโบริ อังศุมาลิน ช่องสามหลุดนักแสดงคู่กรรม ละครในตำนานช่องสามเตรียมรีเมคคู่กรรม จะปังหรือพัง โกโบริ อังศุมาลิน คู่นี้สมควรหรือไม่ หลังสร้างมาแล้ว สิบ ครั้งจนเกิดดราม่า ลือกระฉ่อนเว็บดัง นวนิยายเรื่องดังของทมยันตี อย่างคู่กรรมที่ถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์และละครโทรทัศน์มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน เป็นหนึ่งในนวนิยายดังที่ถูกช่องสามซื้อลิขสิทธิ์ และเตรียมนำมาสร้างเวอร์ชั่นใหม่ในละครโทรทัศน์อีกครั้ง ด้านแฟนละครแห่เม้นกันกระจาย ทั้งไม่เห็นด้วยที่จะสร้างใหม่ เพราะเรื่องนี้สร้างมาแล้วไม่รู้กี่เวอร์ชั่น ดูจนรู้หมดแล้วว่าเรื่องราวจะเป็นยังไง ควรไปสร้างเรื่องใหม่ๆจะดีกว่า ขณะที่บางส่วนก็ตื่นเต้น ออกมาแคสติ้งนักแสดงที่เหมาะสมกับบทโกโบริและอังศุมาลินในปี สองพันยี่สิบสาม กันอย่างมากมาย เช่น โกโบริ ณเดชน์ อาเล็กธีรเดช นายณภัทร พลนวัฒน์ ไอซ์พานุวัฒน์ มีนพิรวิทย์ ริววชิรวิทย์ อังศุมาลิน มิ้นท์ชาลิดา น้ำตาลพิจักขณา นิชาณัฐนิชา แยมมัธิดา ภาริลดา อุ้มอิสยา น้ำฟ้าธัญพัฒน์ มิ้นท์รัญชรวี และสำหรับคู่กรรมได้ถูกนำมาสร้างแล้วทั้งหมด สิบ ครั้ง แบ่งเป็นคู่กรรมเวอร์ชันละคร หก ครั้งและภาพยนตร์ สี่ ครั้ง พศสองห้าหนึ่งสาม คู่กรรมเวอร์ชันละคร มีชัยวีระไวทยะรับบทโกโบริ ประกบคู่กับบุษรานฤมิต รับบทอังศุมาลิน ฉายทางช่องสี่บางขุนพรหม พศสองห้าสองหนึ่ง นิรุตศิริจัญญา รับบทโกโบริ ประกบคู่กับสันสนีสมานวรวงศ์ รับบทอังศุมาลิน ออกอากาศทางช่องเก้า พศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ผู้ที่มารับบทแสดงเป็นโกโบริ คือธงชัยแม็กอินไต และอังศุมาลิน คือกวางกมลชนกโกมลทิติ ออกอากาศทางช่องเจ็ด เป็นเวอร์ชันที่โด่งดังมากๆ ศรรามเทพิทักษ์ และพรชิตา ณ สงขลา รับบทแสดงเป็นโกโบริ และอังศุมาลิน ออกอากาศทางช่องสาม บีสุกฤตวิเศษแก้ว ประกบคู่กับหนูนาหนึ่งธิดาโสพล ในการแสดงเรื่องคู่กรรมเวอร์ชันละคร ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ออกอากาศทางช่องห้า นาถภูวนัย รับบทโกโบริ ประกบคู่กับดวงนภา อรรถพรพิสาร เริ่มฉายวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบหก วรุษ วรธรรม รับบทแสดงเป็นโกโบริ และถือเป็นภาพยนตร์ที่เป็นเรื่องแจ้งเกิดของเขา ประกบคู่กับนางเอกหน้าหวานตลอดกาล แหม่มจินตรา ในปีพศสองห้าสามแปด พี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไต รับบทแสดงเป็นโกโบริอีกครั้งในเวอร์ชันภาพยนตร์ ประกบคู่กับอาภาสิรินิติพลธีรภัทรสัจกุล เข้าฉาย สิบเอ็ด พฤศจิกา ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณเดชน์ คูกิมิยะ รับบทแสดงเป็นโกโบริ ประกบคู่กับอรเนต ดิคาบาเลส เข้าฉายเมื่อวันที่ สี่ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก